สมุดโคจรเป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการสมุดโคจรขณะนี้เราสองคนยังพาผู้ชมโคจรอยู่ที่กรุงลาซานะครับกับดินแดนมหัศจรรย์หลังคาโลกครับ และนี่คือบรรยากาศยามเช้าครับหลังจากจับจ่ายซื้อข้าวซื้อของอะไรกันเรียบร้อยเขาก็จะมานั่งกินน้ำชากัน
ครับ
ของที่อยู่บนโต๊ะผมในขณะนี้น้ำชาครับ
เป็นชาที่ใส่ชีสที่ทำจากนมของจามารีครับ
รสชาติมันจะออกเป็นยังไงควันยังกุ่นๆอยู่ลองชิมกันดูสักนิดหนึ่ง ชีสเลย
อร่อยใช่ไหมครับ
ชีสเลยล่ะครับ ทำไมครับ
เค็ม
อ้าวเขาใส่เกลือ
เค็มไป
ถ้าเค็มเกินไม่ต้องเป็นห่วงมีอีกหนึ่งอย่างอยู่ตรงนี้อันนี้เป็นชาที่ใส่นมจามรีเอาลองชิมกันดู
อันนี้โอเค
โอเคกว่าเยอะมีความหอมของชาเล็กน้อยแต่ว่าความเข้มข้นของนมจามรีนี่เรียกว่าโดดเด่นมากๆเลยทีเดียว
ผมว่าอันนี้โอเคนะ
แต่ที่เรามานั่งกันตรงนี้นี่คือขอบขอบของกรุงลาซาแล้ว
ครับ
เพราะเนื่องมาจากว่าวันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมออกเดินทางท่องเที่ยวไปตามหาสิ่งที่คุณน็อตเขาอยากจะสัมผัสมากๆนั่นคือเรื่องราวของหมาทิเบตซึ่งเป็นสุนัขพันธุ์ที่เรียกว่าใหญ่มากๆเป็น
ใช่ไม่ใช่ใหญ่แค่ตัวอย่างเดียวนะ
อะไรฮะ
ราคาก็ใหญ่
อดใจไม่ไหวครับจะต้องรีบพาคุณน็อตและคุณผู้ชมไปเห็นกับตาซิว่าหน้าตาของเขาจะเป็นยังไง คุณผู้ชมครับอีกหนึ่งสถานที่สำคัญซึ่งไม่ควรพลาดอย่างเด็ดขาดครับนี่คือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของชาวทิเบตครับด้านหลังเรานี่นี่คือแม่น้ำยากลุงจางโปเป็นแม่น้ำสายศักดิ์สิทธิ์ของพวกเขาบริเวณที่เราอยู่ในขณะนี้นะคุณผู้ชมครับเป็นบริเวณที่ใช้ประกอบศาสนพิธีเด็กที่เกิดออกมาแล้วเสียชีวิตคนทิเบตพร้อมทั้งครอบครัวและพระลามะอีกสามรูปก็จะมาเดินทางมาที่นี่มาประกอบพิธีแล้วจะนำร่างของเด็กนั้นล่องลงสู่แม่น้ำแห่งนี้
และนี่เป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะครับที่ชาวทิเบตไม่นิยมรับประทานปลากัน
ครับ และไม่ดื่มน้ำจากแม่น้ำสายนี้เป็นอันขาดและนี่คืออีกหนึ่งวิถีชีวิตความเชื่อซึ่งคงอยู่กับชาวทิเบตตลอดมาจนกระทั่งถึงวันนี้มองไปด้านหลังคุณผู้ชมครับเราเป็นเทือกเขาซึ่งล้อมรอบเราอยู่เราจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสอย่างแน่นอน
เอาละครับ เดินทางกันต่อเพื่อตามหาเจ้าสุนัขทิเบต แต่คุณผู้ชมครับ ในเมื่อเรามาถึงดินแดนหลังคาโลกกันแล้ว ยังมีอีกหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจมากๆ เรียกว่าเกือบเป็นจุดสูงสุดของดินแดนหลังคาโลกก็ว่าได้ครับ
อีกจุดหนึ่งซึ่งน่าสนใจมากๆด้านหลังเรานี่นี่คือทะเลสาบยำจกครับเป็นทะเลสาบที่อยู่สูงเหนือระดับน้ำทะเลถึง สี่พันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด เมตร อากาศไม่ต้องพูดถึงครับหนาวเย็นมากๆที่ผมกับคุณน็อตยืนกันไม่นิ่งอันเนื่องมาจากลมครับเอาเป็นว่าลมแรงอากาศหนาว สุดยอดแต่
โอ้โอ้โอ้
วิวทิวทัศน์ไม่ธรรมดาคุณผู้ชมลองชมดูครับ โอ้ยหนาวหนาว
ไม่ต้องมาบ่นเลย
เอ้ยอะไรอะ
พาเข้ามาทำไมเนี่ย
ทำไมอะฮะ
ไกลก็ไกลเดินทางก็ลำบากหนาวก็หนาวอากาศก็น้อยน้ำมาถึงก็เล่นไม่ได้เนี่ยพามาทำไม
สวยไหม
สวย
เห็นไหมล่ะคุณนี่คืออีกหนึ่งมุมมองที่แตกต่างกับการเดินทางท่องเที่ยว คนเราเนี่ยไม่จำเป็นต้องเที่ยวในฤดูท่องเที่ยวเสมอไปผมเชื่อว่าทั้งปีสามารถท่องเที่ยวได้เมืองไทยเราก็เหมือนกันถ้าเมืองไทยเราจะเที่ยวเฉพาะฤดูท่องเที่ยวฤดูอื่นคนที่อยู่ในท้องถิ่นก็แย่นะสิครับแต่คุณน้องไม่ต้องเป็นห่วงครับ ถึงแม้ว่าจะหนาวลมจะแรงอากาศจะเบาบางก่อนจะเดินทางมาถึงที่นี่เนี่ยผมได้ทำประกันภัยการเดินทาง Travel Guard เอาไว้ที่มีศูนย์ให้ความช่วยเหลือตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วโลกให้กับคุณน็อตและทีมงานของผมด้วยเท่านี้ก็สามารถท่องเที่ยวได้อย่างอุ่นใจสบายใจและก็สนุกกับการเดินทาง
สนับสนุนการโคจรโดย ลดทุกอย่างให้เล็กลงเพื่อเพิ่มความสุขให้คุณ โรงพยาบาลสมิติเวช โตโยต้า อนาคตสังคมไทย ความภูมิใจของเรา Quality Express พาเที่ยวญี่ปุ่นชมดอกซากุระบานสุดแสนโรแมนติก ลิ้มรสขาปูยักษ์แช่ออนเซ็นน้ำแร่เพื่อสุขภาพโทร ศูนย์ สอง สอง เจ็ด เจ็ด แปด ศูนย์ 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 สนับสนุนการโคจรโดย Travel Guard เริ่มต้นทุกการเดินทางด้วยประกันเดินทาง Travel Guard ไดกินอัจฉริยะด้านระบบปรับอากาศจากประเทศญี่ปุ่น
กลับมาโคจรกันต่อครับ ขณะนี้เราอยู่แถวๆชานเมืองของกรุงลาซา เขตการปกครองตนเองทิเบตครับ
มาหาเพื่อนเหรอ
ถ้าเกิดว่าเราจะมาเรียนรู้เรื่องราวของชาวทิเบต เราก็ต้องมาถึงบ้านของคนทิเบตเขาแท้ๆนี่คือเป็นบ้านที่เราติดต่อไว้ ที่เราจะเห็นลักษณะของบ้านนี่นะฮะเป็นบ้านแบบบ้านใหม่เพิ่งสร้างเลย เขาจะนำหินแกรนิตนะฮะแล้วก็นำมาตัดเป็นก้อนสี่เหลี่ยม มาก่อสร้างเป็นบ้าน ความโดดเด่นที่น่าสนใจต่อๆมานั่นก็คือบ้านทุกหลังครับเราจะมีเป็นธง ธงอันนี้ก็มีความหมายครับ สีฟ้าคือการบูชาท้องฟ้า สีขาวบูชาเมฆ สีแดงบูชาความอบอุ่น
อืม
สีเขียวความอุดมสมบูรณ์ สีเหลืองคือพื้นแผ่นดินที่เราอยู่อาศัยนั่นเอง
มีความหมายหมดเลย
นี่คือความงดงามที่เราเห็นกับเรื่องราวของความเป็นทิเบต ไปไหน
เข้าไปดูในบ้านเขา
คุณจะเข้าบ้านเขา
อยากรู้ว่าเขาจะมีชีวิตกันเป็นอยู่ยังไง
โอ้โหสวยประตู ถ้าพูดถึงประตูแบบนี้ ซื้อมาจากไหนอะ
ทำเองครับ
ทำมันเองหมด
ชาวบ้านเนี่ยในหมู่บ้านเนี่ยร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกัน
ฮะ
ช่วยกันทำแกะสลักไม้แล้วก็ลงสีเอง
เรียกว่างดงามมากๆเลยทีเดียว เดินผ่านซุ้มประตูเข้าไประวังศีรษะนิดนึง อ่า
ห้อง home theater
นี่ไงเขาบอกว่าเป็นห้องนั่งเล่น ห้องดูทีวี ห้องนอนเป็นทุกอย่างอยู่ภายในห้องนี้ทั้งหมดเลย จะวัดกันที่ฐานะดูกันที่ห้องห้องนี้แหละครับ ถ้าบ้านไหนเป็นห้องที่ใหญ่โตขึ้นมาแล้วก็นั่นแสดงว่าบ้านที่ร่ำรวยมากๆ อย่างบ้านที่เราเข้ามาในขณะนี้ถือว่าเป็นบ้านที่มีฐานะ
ปานกลาง
ปานกลางก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมากมาย
เขาบอกว่าบ้านที่รวยเนี่ยนะ
ฮะ
ห้องนึงจุได้ สามถึงสี่สิบ คนเลย
โอ้โหใหญ่มาก เพราะฉะนั้นทุกอย่างจะทุ่มกับห้องห้องนี้ฮะ นี่คือหมูป่าครับ
ความที่เขาอากาศหนาวไงวิธีเก็บรักษาก็ต้องเป็นอย่างนี้
อ่า ในเมื่อเราเห็นแบบนี้แล้ว ขออนุญาตเข้าไปเยี่ยมชมภายในครัวกันนิดนึง เข้ามาภายในเป็นที่เรียบร้อยครับ อุปกรณ์ที่ใช้นี่ครับอึของจามารีที่ตากเรียบร้อยแล้ว
จุดไฟเป็นเชื้อเพลิง
ดั้งเดิมต้องแบบนี้ แต่สมัยนี้คนทิเบตก็มีการพัฒนาแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ เตาแก๊สแบบนี้เขาก็แอบมีเหมือนกันนะ เอ๊ะที่อยู่วางอยู่ตรงเนี้ย
ข้างในเป็นอะไร
ข้างในเป็นอะไร อ๋อ นี่แกงของเขา
อ๋อเป็นเนยเนี่ย
แล้วก็มีเนื้อเอามาต้มกันเท่านั้นเองนะฮะ แล้วก็กินกับข้าว
นี่ถุงข้าวบาเล่ที่เขาปลูกเอง
อ่า โอ
เขาเป็นแป้ง้แล้วแปรรูปเป็นแป้งแล้วก็เอามาทำขนมปังไง
เออเออ
ใช่ไหมเอามาทำขนมปัง
thank you และนี่คือภาพรวมทั้งหมดของบ้านของคนทิเบตแท้ๆ การดำรงวิถีชีวิตของพวกเขาเป็นยังไงถือว่าเราได้รู้กันแล้ว
อืม
ชอบไหม
ชอบผมชอบในความกลมเกลียวของคนทิเบตด้วยกันเองแล้วก็การการที่เขาเอาศาสนากับวิถีชีวิตเนี่ยมาสามารถ
เขา
merge กันได้รวมกันได้และใช้ชีวิตอยู่ได้เลย
อืม ถ้าเกิดคุณผู้ชมมีโอกาสมาเที่ยวทิเบตแล้วก็ลองแวะเข้ามาในบ้านของคนทิเบตมาดูรายละเอียดของบ้านเขาครับ จะบอกว่าสุดยอดมากๆ เอาละครับ ระหว่างนี้มีเรื่องราวดีๆจากคุณผู้ชมทางบ้านถามเข้ามาครับ ว่าอาการโรคไวรัสตับอักเสบเกิดจากอะไร เป็นโรคติดต่อหรือไม่ และมีวิธีการป้องกันอย่างไรบ้างครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับ คุณจ๊อบแล้วก็คุณน็อตครับผมปัจจุบันไวรัสตับอักเสบมีทั้งหมด ห้า ชนิดนะครับ ได้แก่ A B C D แล้วก็ E เราจะแบ่งไวรัสตับอักเสบเป็น สอง กลุ่มใหญ่ๆด้วยกัน กลุ่มที่ หนึ่ง ก็คือไวรัสตับอักเสบ A กับ E ซึ่งจะติดต่อผ่านทางการรับประทานอาหารเป็นหลัก การติดต่อของไวรัส A กับ E เนี่ยเป็นแล้วเนี่ยจะไม่เป็นโรคเรื้อรัง เป็นแล้วหายขาด คนที่เป็นโรคก็จะสามารถมีภูมิคุ้มกันต่อโรคนั้นๆได้ตลอดชีวิต กลุ่มที่ สอง ได้แก่ไวรัสตับอักเสบ B C แล้วก็ D การติดโรคส่วนใหญ่มาจากผ่านทางแม่ไปสู่ลูกนะครับ โดยเฉพาะไวรัส B แล้วก็อาจจะมีทางเพศสัมพันธ์ การสักการเจาะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยไวรัส B เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นแล้วจะหาย แต่จะมีอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นแล้วเป็นไปสู่การเป็นโรคเรื้อรังต่อ ส่วนไวรัสตับอักเสบ C ณ ปัจจุบันยังไม่มีวัคซีนป้องกัน จะต้องถามประวัติการได้รับเลือดในอดีต ส่วนไวรัสตับอักเสบ D เนี่ยก็จะคล้ายๆไวรัสตับอักเสบ B แต่จะเป็นตามไวรัสตับอักเสบ B ดังนั้นเนี่ยถ้าใครทราบว่าเป็นไวรัสตับอักเสบเนี่ยก็ควรจะหลีกเลี่ยงการรับประทานแอลกอฮอล์ยาหรือสารต่างๆที่ทำอันตรายต่อตับ ส่วนใครที่ยังไม่ทราบว่าเป็นไวรัสตับอักเสบเนี่ยก็ควรจะไปพบแพทย์เพื่อได้รับการตรวจติดตามเพิ่มเติมต่อไป สุดท้ายนี้ขอให้คุณจ๊อบคุณน็อตเที่ยวทิเบตให้สนุกนะครับ แล้วก็ ดูแลสุขภาพแล้วก็ดูแลอาหารที่ทานด้วยนะครับผม
ขอบคุณครับ ขอบคุณคำแนะนำดีๆจากที่ปรึกษาทางด้านการโคจรจากโรงพยาบาลสมิติเวชมากๆครับ และคุณผู้ชมท่านใดที่มีคำถามเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ แล้วก็สามารถส่งคำถามของคุณมาตามอีเมลที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ครับ เอาละครับ และตอนนี้
สิ่งที่ใฝ่ฝันอีกอย่างหนึ่งถ้ามาถึงทิเบตเจ้าสุนัขพันธุ์ทิเบเตียนมาลทิฟเพราะเขาบอกว่าหมาพันธุ์นี้เป็นหมาที่แพงที่สุดในโลก
โอ้โห มันแพงยังไงเดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยดีกว่า
เข้าไปดูดีกว่าไป
ไปไปไป
เอาละครับคุณผู้ชมครับอยากจะทราบใช่ไหมครับว่าหน้าตาของเจ้าสุนัขทิเบตนั้นมันจะเป็นอย่างไร ที่ว่าตัวใหญ่ที่สุดในโลกนั้นมันจะใหญ่สักแค่ไหน แต่ระหว่างนี้เรามีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการอนุรักษ์ธรรมชาติ จากคุณเพชรกรุณพลมาฝากครับ
สวัสดีครับ ผมเพชรกรุณพลเทียนสุวรรณครับ และวันนี้ครับ ผมจะพาคุณผู้ชมไปโคจรท่องเที่ยวกันแบบอนุรักษ์ธรรมชาติและที่สำคัญครับ ช่วยกันรักษาโลกของเราด้วยครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่นะครับการเดินทางสู่เกาะสมุยในกิจกรรมเนี่ยก็อยากจะเสริมสร้างจิตสำนึกของพวกเรานะครับ ให้รักธรรมชาติมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็เพื่อเป็นประโยชน์ต่อเราแล้วก็ลูกหลานของเราต่อไปในอนาคตด้วยนะครับ
ซึ่งทริปนี้มีเหล่าดาราดังและเซเลบริตี้มากมายเข้าร่วมกิจกรรม โดยใช้รถยนต์ที่ขับเคลื่อนด้วยระบบไฮบริดช่วยลดมลพิษในอากาศ และใช้น้ำมันเพียงแค่ถังเดียวตลอดระยะทางกว่า เจ็ดร้อย กิโลเมตรเลยทีเดียวครับ
ตอนนี้ผมก็พร้อมแล้วนะครับที่ไปทำกิจกรรมเพื่อคืนพื้นที่สีเขียวให้กับเกาะสมุย และที่สำคัญนะฮะรถคันที่ใช้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ
มาถึงสมุยเรียบร้อยแล้วครับ สัปดาห์หน้าอย่าลืมมาร่วมกิจกรรมใส่ใจและรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมเพราะว่าหน้าที่ในการดูแลรักษาโลกนี้เป็นของพวกเราทุกคนครับ
สนับสนุนการโคจรโดย เอ เจ ดี วี ดี Home Theater กระหึ่มไม่แพ้ใคร เอ เจ ดี วี ดี พระเอกตัวจริง เที่ยวทั่วไทยไปทั่วโลกกับ Quality Express โทร ศูนย์ สอง สอง เจ็ด เจ็ด แปด ศูนย์ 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 จี เอส แบตเตอรี่ขายดีอันดับหนึ่งในไทย
กลับมาโคจรกันต่อครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ฟาร์มสุนัขทิเบต ภายในกรุงลาซา เขตการปกครองตนเองทิเบตครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับขณะนี้เดินทางเข้ามาภายในเป็นที่เรียบร้อย ได้ยินเสียงเขาไหมฮะ
เขาทักทายเรา
ทักทายกันระงมเลยทีเดียวครับ ตัวขนาดเนี้ยนะฮะ
อ่า
กี่เดือนครับ
อันนี้แปดเดือน
แปดเดือนตัวใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอฮะ
เด็กๆอันนี้หมาเด็กพี่จ๊อบครับไอ้เจ้าสุนัขพันธุ์ทิเบเตียนมัลติฟเนี่ย
ครับ ครับ
มันแบ่งแยกเป็นสองสายพันธุ์นะครับ
คือ
เป็นเสือ
เสือ
กับเป็นสิงห์
เอาแล้วจะแยกออกจากกันยังไงเสือกับสิง
ลักษณะของสิงห์เป็นยังไง
สิงโตมันจะมีแผงคอใหญ่ๆ
ถูกต้องแต่ถ้าเป็นพันธุ์ที่เป็นเสือเนี่ย
เป็นเสือไง
ก็จะลู่ๆ
เดินเข้ามาเนี่ยเราจะเห็นมีลักษณะหลากหลายนะมีแบบว่าเห่าพร้อมกระโจน
พี่จ๊อบรู้ไหมครับ ว่าราคาของมันเนี่ยขึ้นอยู่กับอะไรบ้างข้อที่หนึ่งที่สำคัญที่สุดคือสายพันธุ์พ่อพันธุ์แม่พันธุ์มันต้องมีชาติตระกูลข้อที่สองคือลักษณะเด่นๆของมันไม่ว่าจะสีท่ายืนท่านั่งสง่างามข้อที่สามอันนี้สำคัญ
ป้องของ สอง อะไรฮะ
เนี่ยอย่างเงี้ย ไม้เห่า
อ๋อไม่เห่าโอ้
ไม้เห่า
คุณผู้ชมสังเกตไหมเราเดินผ่านหลายๆกรงมาบางบางกรงนี่โอ้โหพร้อมจะกระโจนเห่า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 นี่ไม่เห่าเลยเงียบเลย
อ่า เห่าไม่ใช่ว่าไม่ดีนะเห่าก็ดีแต่ไม่เห่าเนี่ยดีกว่า
ดีกว่ายังไงครับ
มันกัดเลยและที่สำคัญความซื่อสัตย์ของมันนี่สุดยอด
ซื่อสัตย์ยังไง
ถ้าพี่เป็นเจ้าของ
ครับ
พี่เป็นคนเดียวที่ให้อาหารมันแล้วมันจะกินพี่ไม่อยู่คนอื่นมาให้มันไม่กิน
ไม่กิน
มันยอมตาย
ยอมตายไปไหนดี
ตัวนี้ลักษณะดีที่สุดในที่เราเห็นตอนนี้นะ
ราคาเท่าไหร่ ผมจะเอากลับเมืองไทย
ไม่แพง ห้าล้านหยวน
เป็นเงินไทยยี่สิบห้าล้านบาท
ยี่สิบห้าล้านบาท ผมถึงบอกไงว่ามาที่เบตต้องมาดู
แต่ต้องบอกนิดนึงก่อนมันรักเจ้าของ
รักเจ้าของนี่ไง
ถ้าจะซื้อต้องซื้อตั้งแต่ตัวเล็กๆเดี๋ยวเข้าไปดูตัวเล็กๆแล้วก็นั่งคุยกับเจ้าของสักนิดนึง
ตัวเล็กๆเลย
เอาละครับขณะนี้ตัวเล็กมาเป็นที่เรียบร้อยเขาบอกว่าเอามาโชว์สองตัวก่อนก็แล้วกัน
ครับ
ตัวแรกคุณน็อตอุ้มอยู่
ครับ
โหน่ารักมากดูหน้าคุณผู้ชมดูหน้าเขา
น่ารัก น่ารัก อารมณ์อะไรพวกแกอะไร
หน้าอายุกี่วันครับ
สามสิบสองวัน
ราคาขาย
สองหมื่นหยวน
เป็นเงินไทยหนึ่งแสนบาท
หนึ่งแสนบาท
คุณแม่เขาราคาอะไร
คุณแม่สองแสนแปด
ตีละสามสามห้าสิบห้าล้านห้าใครที่อยากที่จะมาเลี้ยงต้องมาซื้อตั้งแต่วัยประมาณนี้ประมาณนี้เพราะว่าเขาจะได้รักเจ้าของส่วนเจ้าตัวนี้
ก็ล้านห้า วัยประมาณนี้
น่ารักมากตัวนี้
สีขาวอะ
ราคาของเจ้าตัวนี้อยู่ที่ สามหมื่นแปดพัน หยวนเกือบเกือบ
ก็ประมาณสองแสน
เกือบเกือบสองแสนเกือบเกือบสีขาวจะแพงกว่าถามว่าใครจะมาซื้อ
เออ
เขาก็ตอบว่าเขาบอกนะคะว่าไม่ทันค่ะมีคนมาจองกันเยอะแยะมากมาย
ผลิตไม่ทัน
เนื่องจากว่าเป็นที่นิยมของเศรษฐีคนจีนมากถ้าเกิดว่าเลี้ยงหมาพันธุ์นี้ถือว่าเป็นการส่งเสริมบารมีของเขา
เหมือนขับรถสลอย
อะไรประมาณนั้นเมื่อหลายๆร้อยปีที่แล้วมาโคโปโลเคยมาบันทึกเอาไว้ว่าเป็นหมาพันธุ์ที่ตัวใหญ่มากๆเกือบเกือบเท่าลาแล้ววัตถุประสงค์คือเอาไว้ต่อสู้กับพวกสัตว์ร้ายอย่างสิงโตอย่างเสือภูเขาหรืออะไรก็ตามเขาบอกว่าเคยมีวัดกันแล้วสุนัขหนึ่งตัวต่อสู้กับสุนัขจิ้งจอกสิบห้าตัวลองนึกนี่คืออย่างที่บอกครับนี่คือบริการที่ดีเลิศเพื่อนที่จริงใจ
พาเข้ามาทำไมเนี่ย
เอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวคุณน็อตจะพิสูจน์ให้เราเห็นนะครับว่าเขาจะไปสัมผัสใกล้ๆเป็นยังไงไป
อย่าเบียดดิ อย่าเบียดดิครับ
ลองไปเทียบกัน ที่เห็นอยู่ในอย่า ที่เห็นอยู่ในขณะนี้คุณผู้ชม ไม่ถึงหนึ่งขวบแล้วเขาบอกว่าห้ามจับเด็ดขาดผมว่ามันก็ประหนึ่งเสือเลยนะผมว่าพาไปเก็บก่อนดีกว่าไหม
เออดีกว่า
เออขอบคุณมาก
ไปเก็บเถอะ
เฮ้ยคุณน็อต จากใจอะเฮ้ย
เดี๋ยวสิเดี๋ยวให้มันไปก่อนเนี่ยก็ถ้าเกิดพูดจริงๆนะถ้าไม่บอกว่าดุนะก็ไม่กลัวเพราะหน้าตามน่ารักนะ
ดุ เขาบอกว่าดุ
อุ้ย
สู้กับหมาจิ้งจอกสิบห้าตัว
ใครจะกล้าเข้าใกล้
ผมชอบสายตาเวลาเขามองคุณน็อต
<laughs> อย่างนั้นเลยเหรออยากรู้ว่าถ้าจับแล้วจะเป็นยังไง
อายาเดี๋ยวตามมาให้
<laughs> เขากลับบ้านแล้ว
โอ้
เราก็กลับบ้านแล้วเหอะ
เรียกว่าประทับใจ
ประทับใจ
เต็มอิ่ม
ครั้งหนึ่งในชีวิต
ได้มาแล้วสัมผัสครบแล้ว
โอ้โหสุดยอด
กับความต้องการที่ทิเบต
ครบทุกอย่าง
เอาล่ะมีอีกหนึ่งที่ที่น่าสนใจจะพาไปดู สวยมากด้วย อีกหนึ่งสถานที่ซึ่งไม่ควรพลาดอย่างเด็ดขาดครับด้านหลังเรานี่นี่คือแม่น้ำ
ลาซา
ซึ่งเป็นแม่น้ำสายหลักในการหล่อเลี้ยงวิถีชีวิตผู้คนในกรุงลาซานอกจากเราจะเห็นแม่น้ำลาซาแล้วเราจะเห็นเป็นจุดเล็กๆน้อยๆนั่นก็คือ
นกเป็ดน้ำ
เป็นนกอพยพครับที่เดินทางย้ายถิ่นที่อยู่ไปเรื่อยๆนะครับและช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่กำลังจะพ้นความหนาวจัดลงไปนกก็เลยมาอยู่กันในบริเวณนี้ค่อนข้างจะมากมายเลยทีเดียวครับนี่แหละครับเราสัมผัสกันอย่างเจาะลึกแล้วก็แท้จริงเลยทีเดียวกับความเป็นทิเบตรู้สึกยังไงและชอบอะไรเป็นพิเศษของทิเบตครับของทิเบต
อืม ประวัติศาสตร์ของทิเบตนะ
เก่าแก่ยาวนาน
มีเก่าแก่ยาวนานเลยแล้วเรื่องเรื่องของศาสนาผ่านมาเป็นพันๆปีเนี่ยเขายังดำรงไว้อยู่อย่างนั้น
พิพิธภัณฑ์ของเราก็น่าสนใจเราพาคุณผู้ชมไปนอนอยู่ที่โรงแรมซึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์ที่เดียวในโลกก็ว่าได้ครับที่เก็บรวบรวมเรื่องราวของความเป็นทิเบตเอาไว้ได้เยอะแยะมากมายถึงขนาดนี้และที่พลาดไม่ได้ถ้าจะไม่พูดถึงก็คงไม่ได้ก็คือนั่นคือพระราชวังโปตาลากง
อันนี้ไม่พูดขอให้มาเอง
การเดินทางในทริปนี้นะครับเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าปราศจาก Quality Express เฉิงตู Overseas Tourist เสื้อผ้าสวยๆจากโคลัมเบียและจีฟคืนนี้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ ทำอะไรอยู่ครับ
ผมกำลัง คิดถึงคงดูว่าเขาจะรู้ไหม
ว่า
ว่าเราลำบากขนาดไหนดูถนนดูสภาพพวกเราว่ามันนิ่งที่ไหนอะ
สิ่งที่เราเห็นอยู่รอบๆเราเนี่ยนี่คือถนน ซึ่งพันกันคดเคี้ยวเลี้ยวรถงงไปหมดแล้ว